หลายคนบอกว่าวีซ่านักเรียนนะคะ มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ออสเตรเลียตรวจสอบเอกสารเยอะมาก ประเทศไทยนักเรียนก็อยู่ในเลเวล 3 คือได้คุณสมบัติในการที่จะผ่านวีซ่ายากขึ้นไปอีก แต่ไม่ได้ยากสำหรับ Bennett Inter and Consulting ค่ะ เพราะเรามีบริการที่ชัดเจน และตรวจสอบคุณสมบัติ ไม่รับทำเคสนักเรียนที่คุณสมบัติไม่น่าจะผ่านตั้งแต่แรก ดูแลทุกขั้นตอน หากนักเรียนต้องการความช่วยเหลือแบบ ครบวงจร เราก็พร้อมบริการค่ะ ทั้งการสมัคร การตรวจสอบเอกสาร การพามาตรวจ Biometric ที่ VFS ด้วยตัวเอง การพาตรวจร่างกาย และขาดไม่ได้ค่ะ เราไม่เคยทำวีซ่านักเรียนพลาด เพราะว่าเราพานักเรียนมูเตรูขอพรปังๆให้วีซ่าผ่านค่ะ